Trap Member ของเราในสัปดาห์นี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับคุณ JT Ripper Gaming นะครับคุณธนาธรเลืองวสุนะครับผมและคุณพจน์พิสนภูนะครับที่สนับสนุนช่องเราในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT By TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้นะจ๊ะมาแล้วนะครับนะในคลิปวันนี้ครับผมก็เป็นน่าจะเป็นไม่รู้เป็นคลิปแรกหรือคลิปสุดท้ายแหละนะครับมันมีทั้งหมด3คลิปแหละเอาง่ายๆนะครับเพราะว่าเรามี deck แค่นี้นะครับนะวันนี้เป็น clan ที่เพิ่งออกใหม่ชุด GEB 0203 นะครับผมนะก็เป็น clan ดา Nova Grappler ทำ dimension จนเบอร์เลย Nova Grappler นะครับผมนะซึ่ง เป็นอีก deck หนึ่งครับ อันนี้คือเอาง่ายๆของอาแปะมารีวิวนั่นแหละ ตอนนี้เรามีเท่าไหนเราทำเท่านั้นนะ เพราะว่า deck เราก็ทยอยขายไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ บาง deck เราไม่มีเราก็จะไม่ทำนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าอย่างทุกคลิปครับว่าการจัด deck ไม่ผิดไม่ถูกของการจัด deck การจัด deck ที่ผมถนัด มันอาจจะมีตัวไหนที่มันดูเฮ้ยพี่แม่งไม่น่าใส่นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเลยหรือไม่เก่งเลยนะครับนะก็คืออันนี้เราจัดตามความอวยนะครับ เราชอบอย่างนี้คือเราจัดอย่างนี้นะครับนะครับ แล้วก็เป็นสายของมันนะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นโนวาครับสายวิกเตอร์นะครับหรือว่าจะเรียกลัสก็ได้แต่ให้เรียกวิกเตอร์แล้วกันกลับมาเรียกวิกเตอร์ดีกว่า เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยลัสเท่าไหร่แล้วนะครับนะโอเค ตัวเริ่มครับผม เจ้าตัวนี้นะครับเมื่อเห็นตัวอื่น stand สามารถ counter blast หนึ่งของมันเข้า soul ได้นะครับ แล้วก็ จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็บวก unit แล้วก็บวกให้ unit ที่ stand อ่ะ2,000นะครับแล้วก็ถ้าเราไม่มีการ์ดที่หงายอยู่ใน damage เราเลยอะครับมันจะได้หงาย dam หนึ่งด้วยนั่นเองนะครับอ่ะก็แบบนี้ trigger ครับผมก็จะเป็นคีฐานครับ4ใบ Red Lightning 2ใบครับ แล้วก็ draw trigger เนี่ยก็จะเป็น draw ในส่วนของที่มันให้มาไม่ใช่มันให้มาในดอ6นะครับ ดอของเก่าคือเราต้องการจั่วเยอะนิดนึง heal trigger จะเป็น heal FC นะครับนะ คิดถ้าใครอยากใส่ critical trigger ของ Browse นะครับ ซึ่งมัน unlock ได้นะ ก็ใส่ไปก็ได้นะครับ มันพลิกตัวนั้นก็ได้นะครับหรือมันเลือกใน dam หรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถพลิกได้ง่ายได้ ก็ไปใส่ตรงนั้นก็ได้ครับ ก็ใช้แทนเจ้านี่นะครับ แล้วก็draw trigger ของเบลก็รู้สึกจะยัด soul บวกพลังได้ จะใส่ก็ใส่ได้นะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ คือมันติดเบลไงเลยไม่อยากใส่รวมกัน แล้วก็สุดท้ายคือ heal trigger ใบนั้น หรืออยากใส่ใบนั้นหรือใบนี้ก็แล้วแต่ความชอบอีกเช่นกันนะครับ เรายังใส่จีการ์ดที่ใช้กับตัวนี้อยู่เราเลยต้องใส่ใบนี้ไว้นั่นเองนะครับ trigger ก็เป็นคี6 draw 6 heal 4ครับ จะเน้นไปทางจั่วหนักนิดนึงนะครับ จริงๆ deck มันก็จั่วได้แหละแต่ว่าอยากให้จั่วหนักขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งจะมีตัวที่เมื่อ boost ให้ตัวไหนแล้ว counter blast หนึ่งมันเข้า soul จับตัวข้างหน้ามันงัดนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ ตัวแจก resist ให้ชาวบ้านครับผม แล้วก็บวกพลังในนิดหน่อยนะครับ เทคล่างมันบวกพลังอะไรนะ เมื่อมันถูก stand นะครับก็จะบวก 4,000 ตาม G zone ที่หงายอยู่นะครับ ทิ้งไตครับ จริงๆ ชุดนี้มีรีทิ้งไตให้นะ ก็อันนี้เราใส่ art เก่าเห็นไหมเป็น full art แล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของ PG ใหม่นะครับ เอามากาดเสร็จปุ๊บนะครับ สามารถ counter blast 1เพื่อ จั่วได้นั่นเองนะครับใครอยากผ่าน counter blast หรือว่าต้องการมือเพิ่มเนี่ยอาจจะช่วยได้นิดหน่อยอาจจะช่วยได้ไม่เยอะนะจ๊ะแต่ว่าส่วนตัว deck มันเองค่อนข้างเล่นให้ dam หมดไปเรื่อยๆนะครับต่อมาครับผมเกรด2เรียกว่าโละทั้งชุดนะครับนะก็จะใส่ของใหม่ที่ให้มาในนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะแรดแดงนินจาหรือว่าตัวซามูไรที่เป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ สองใบนี้เทคจะค่อนข้างคล้ายๆกันก็คือไอ้เจ้าใบเนี้ย มันจะเป็น text ที่เป็น continue ถ้า van ติดวิกเตอร์นะครับในชื่อนะครับมันจะมี text ตัวมันจะได้ text resist และได้ text ก็คือ once per turn counter blast 1เมื่อมันโจมตีสามารถจับ rear โดย1ใบ stand ได้แล้วถ้ามี skill Gen Break 2นะครับ rush ถ้ามันถูก stand มันจะบวก 7,000 ตัวนี้ดีคือมันจะติด resist ในตัว แต่เจ้าดินจาเนี่ยมันจะดีอีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นคล้ายๆกันเลยนะครับ เมื่อมันโจมตีถ้ามันกาเราติดวิกเตอร์คุณสามารถจ่ายค่า cost จ่าย cost stand unit นี้ unit บวกนั้นบวก 2,000 ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าใน G zone ซึ่งแม่งแทบจะเหมือนกันเลย ผิดกันที่ว่าตัวนี้มันติด resist ตัวนี้ไม่ติด resist ตัวนี้บวกพลังให้ตัวเองกับไอ้นี่ตาม G zone ตัวนี้บวกพลังให้ตัวเองถ้าตัวเองถูกงัดนะครับแค่นั้นเองนะครับตัวแรดแดงครับผมแรดแดงก็ถูกงัดจะบวก 5,000 เทคมันจะคล้ายๆซาซันด้าตัวที่หากันในกล่องยากๆนั่นแหละ แล้วตัวนี้ติด rush นะครับนะต้องบอกก่อนว่าในชุดนี้ตัวติด rush ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนื่องจากฐาน 3 ไม่ได้เล่นกับ rush ขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดสกูฐาน 3 จริงๆ ใช้ฐาน 2 มันต้องเล่นกับ rush นะจ๊ะ อย่าลืมกันในเรื่องนี้ โอเค ตามนี้ มาที่เกรด3เกรด3ฐาน 2 ครับ ใส่ 3 ใบ ฐาน 3 ใส่ 4 ใบครับ ฐาน 3 ค่อนข้างเก่งครับผมนะ เมื่อ stride ทับนะครับ counter blast 1นะครับ แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ เลือกการ์ดจากมือ1ใบ call แล้วก็เลือกการ์ดในช่อง rear guard 1ใบ ได้รับเทค เมื่อมันตีสามารถ stand rear ตัวอื่นได้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีเลย แล้วก็เทคล่างคือเมื่อจบ turn เนี่ยนะครับ ถ้า dam เรามี 1 ใบหรือต่ำกว่านะครับ ขออภัยดึง1ใบหรือต่ำกว่าหรือเปล่า ถ้า dam เรามี 1 ใบหรือต่ำกว่าที่หงายหน้าอยู่ให้หงาย dam 1ถ้าใน soul เราเป็นการ์ด1ใบหรือต่ำกว่าที่อยู่ใน soul ให้ soul charge 1ถ้าเราทำทั้งคู่ เราจะได้จั่วอีก1ใบด้วยนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลย เทคนี้รู้กันอยู่แล้วแหละนะครับเขาไม่ได้อธิบายเยอะ มาถึง stride ครับผม stride อย่างที่บอกนะ เราจะไม่มีเคลนะครับ ไม่มีซีบีดไม่มี ZR นะครับ ซึ่งใครจะใส่อะไรเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าจะไปเพิ่มตรงไหนนะครับ GR ใหม่ครับใส่4ใบไปเลยถามว่าทำไมใส่4ใบให้มันติดชื่อไปงั้นแหละไม่มีอะไรมากนะครับ Gen 8ครับผม1ใบนะครับ แล้วก็GR ชุดที่แล้วนะครับ ใส่2ใบนะครับแชมป์นะครับมันชื่อแชมเปี้ยนป่าวะ นะครับวิกเตอร์นะครับ favorite champ นะครับวิกเตอร์อันนี้ใส่ไว้2ใบอันนี้ถ้าอันนี้ก็ไปดูในคลิปเก่านะ เราจะไม่พูดในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ วิกเตอร์นะครับ ตัว stride เก่าใส่ 4นะครับ stride ร่างแรกของมัน ที่เหลือนะครับก็จะเป็นในส่วนของ G guard ใส่เคดำไว้ใบหนึ่งครับผมเคดำยังช่วยการ protect rear ให้โนวาได้อยู่นะครับนะจะได้ไม่ตายนะครับ แล้วก็ FC 2ใบ FC เราเอามาใช้เราอาจจะไม่ใช้เทคมันตรงๆเราจะไปใช้ text กับ Q Trigger แค่นี้เอาปลามากาดเฉยๆ แล้วสุดท้ายก็ G guard ใหม่ครับผมทั้งหมดก็จะตามนี้เลยนะครับนะ G guard ใหม่เนี่ยสามารถ soul blast หนึ่งให้ตัวเองคว่ำทิ้งได้ด้วยนะ ค่อนข้าง work เลยทีเดียวนะครับ เราใส่เยอะๆนะครับนะโนวาครับถ้าเล่นจบไม่จบภายใน turn แรกๆ ก็เลิกเล่นครับตายนะครับนะเพราะว่ามันเป็นค่อนข้างเล่นเป็น deck เร็วนะครับนะ deck เร็วนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ Nova Grappler ครับ Nova Grappler เล่นไม่ง่ายและเล่นไม่ยากครับผมนะแต่กว่าจะเล่นได้นะครับ ต้องขึ้นเกรด3ครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่ นะครับ โอเค ขึ้นเกรด3เป็นที่เรียบร้อยครับ การขึ้นเกรด3แนะนำว่าให้มีประมาณ 2-3 Counter Blast นะ2 Counter Blast ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ stride แรกน้องๆจะถามว่าพี่ stride แรกผมเล่นตัวอะไรดีนะครับ ถ้าไม่ต้องคิดอะไรเลยก็เล่น stride เจ้านี่มา ง่ายๆเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงเล่นตัวนี้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่า มันบวกพลังให้ rear ตีกดเข้าไปได้ต้นเกมเยอะ ถ้า board full แม่งเล่นง่ายมากนะครับอ่ะ สมมุติว่าเรามี dam ให้เหลือๆนะอ่ะสมมุติว่ามีสัก4 dam แล้วกัน คิดว่าเกินไปเลยนะครับ อันนี้คือเหลือให้มันเกินนะ เหลือให้มันเกินเกินไปนิดนึงนะครับอ่ะลงมาปุ๊บนะครับ ลงมา counter blast หนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบจั่วขึ้นมาได้อะไรว่าไปครับผม ทีนี้เราจะพูดถึง perfect board อย่างเดียวแล้วนะครับ ไม่ใช่ perfect guard นะ perfect board นะครับ ลงเจ้านี่มานะครับ ลงจริงๆ ลงตัวไหนก็ได้ แต่แนะนำว่าให้ลงเป็น ถ้ามีตัวนี้ให้ลงตัวนี้นะครับ ชี้ให้เทคเจ้าตัวนี้ ให้เทคเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ ให้เทคมันในการ ให้เทคมันในการตีนะครับ เมื่อมันตีเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะจับตัวอื่นงัดนะครับ ก็คือเทคเหมือนอีก 2 ตัว มาใช้ นะครับนะมันจะได้แบบไม่วุ่นวายไม่อะไรมากนะครับผมนะโอเค ก็เลยใส่แรดแดงมา ทีนี้ เวลาจะใช้อีกข้างหนึ่งนะครับ จะเป็นนินจาหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ซามูไรก็ได้เป็นซามูไรก็ได้นะครับ และตัว boost เนี่ย ถ้า perfect จริงๆนะแบบเอาแบบสุดๆจริงๆก็คือใส่ตัวนี้เข้ามา2ใบ มันดูกาวๆนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็โอเคในวิธีการเล่นมันนะครับนะถามว่าทำไมถึงต้องเป็น2ตัวนี้ เพราะว่ามันสามารถจับตัวที่อยู่แถวหน้ามันงัดขึ้นมาได้นั่นเองนะครับนะโอเค ทีนี้เราก็เริ่มตีกันเลยครับนะเริ่มตีโดยการเอาตัวนี้ตีไปก่อนต้องบอกก่อนว่ามันจะค่อนข้างจะต้อง boost ในการตีใน wave แรกของมันพอสมควรนะครับ มันจะ แล้วก็ในส่วนของเทคอ่ะมันก็ต้องกดเลย เพราะว่าที่มันมีกับนี่มีเป็น once per turn ทั้งคู่นะครับ อันนี้ตีไปปุ๊บนะครับ ให้ boost ไปเลยครับ เป็น 16,000 นะครับ แล้วก็ใช้เทคเจ้าเนี่ยงัดขึ้นมาเลย counter blast หนึ่งงัด พองัดเจ้านี่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ เทคเจ้านี่ก็จะทำงานจริงๆเทคเจ้านี่ก็ทำงานจะใช้เลยหรือยังไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้ามี2 dam คือต้องกดใช้แหละแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับถ้ายังไม่มีปุ๊บ skill ครับ soul blast 1นะครับ van กับเจ้านี่บวกตัวละ 5,000 ปึ๊บปึ๊บอ่ะบวกไปก่อนบวกนี้ก่อนนะครับและตรงนี้เทคนี้จะใช้ไม่ใช้แล้วต้องมีประมาณ3 dam นะที่อย่างที่บอกไปคือต้องมีประมาณ3 dam 2 dam อาจจะไม่พอ full combo ขนาดนี้นะครับต่อมาครับผมแรดแดงตีครับก็เช่นเคยครับคือมันต้องจำเป็นต้อง boost นะ ค่อนข้างจะนิดนึงว่าจะต้องจำเป็นต้อง boost นะครับนะแรดแดงตีเทคฐานทำงานครับจับนี่งัดนะครับเจ้านี่งัดครับผม ขึ้นมา บวก 5,000 ครับ แล้วก็ ขออภัยไม่ได้บวก 5,000 มันจะถูกงัดขึ้นมา มันจะบวก 7,000 ไอตอนที่ใช้เทคไอเนี้ยลืมบอกไปนิดนึงนะมันต้องหงาย G Zone ด้วยหงาย G Zone หงายอะไรหงาย GR ที่มันเกินมาสักใบหนึ่งมาทิ้งไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ต่อไปก็คือหงายพวก G Guardian อันนี้ทิ้งเดี๋ยว soul blast คว่ำเอานะครับนะโอเคอันนี้มันจะเป็น gen break 2แล้วนะครับพอมัน gen break 2ปุ๊บ มันลุกขึ้นมาอย่างนี้มันจะบวกไปอีก 7,000 นะครับนะก็เป็น 5 อันนี้ 5,000 จากตัวใหญ่นะครับเจ้านี่อ่ะเดี๋ยวเป็นลูกเต๋าใหญ่ให้ดูแล้วกันเจ้านี่บวกเป็น 10,000 ปุ๊บเจ้านี่บวกไป 5,000 อันนี้แล้วมันก็จะบวกในส่วนของตัวมันอีก นะครับ 7,000 นะครับอัน 7,000 นี่คือมาจากตัวมันนะ 5,000 นี่คือมาจากเจ้านี่นะครับแล้วก็ เราสามารถกด skill นี้ได้ครับ Counter Blast 1นะครับจริงๆอย่างที่บอกคือ มัน จะใช้เลยก็ได้หรือยังไม่ใช้ก็ได้แต่ถ้าใช้ตอนนี้เราจะไม่ได้ cost คืนนะครับถ้าเรามี4 dam ถ้าเรามี3 dam อ่ะสมมติถ้าเรามี3 dam อย่างเงี้ยนะครับเรามี3 dam เรา Counter Blast 1ไปเราจะได้นี่เลยแต่ว่าเจ้าเนี่ยยังไม่ต้องใช้ก็ได้อาจจะมาให้ใช้กับตัวนี้ทีเดียวก็ได้นะครับอ่ะตรงนี้ยังไม่ใช้ทิ้งไว้ก่อนได้ปึ๊บตีนะครับตีเสร็จ ตีไปนะครับอันนี้เป็น16 16ตี Counter Blast 1ครับเอาเจ้านี้เข้า soul ครับ ปึ๊บจับนี่งัด ไอ้นี้บวก 2,000 ครับ แล้วก็บวก 5,000 จากตัวมันเองที่ลุกขึ้นมา แล้วก็สามารถเหมือนเดิมครับสามารถ soul blast ทิ้งได้อีกนะครับนะจริงๆเมื่อกี้ soul blast 1 2อ่ะ soul blast ตรงนี้ก็จะใกล้หมดแล้วนะครับ soul blast 1 2เจ้าตัวนี้ก็ soul blast ทิ้งอีกรอบหนึ่ง soul blast ทิ้งปุ๊บมันก็จะบวกเป็น15ตัวนี้ก็จะบวกไปอีก 5,000 มันจะบวก stack ขึ้นไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้เทคเจ้านี่ counter blast 1เอาเข้า soul ตัวนี้ก็จะบวกอีก 2,000 บวกอีก 2,000 ไป 2,000 เสร็จปุ๊บ นะครับแล้วก็จั่ว1ใบได้หงาย dam คืนใบหนึ่ง เป็นอย่างนี้นะครับต่อมาเอาเจ้านี่ตีไปนะครับตีไปก่อนตีไปเสร็จปุ๊บ อันนี้มันจะเริ่มที่16นะครับ16เป็น26นะครับ26เป็น31 33,000 33,000ครับโจมตีเสร็จ counter blast 1ครับ เอามันเข้า soul ลุกครับ ลุกเสร็จปุ๊บเห็นลุก soul blast 1ครับ หงายจริงๆต้องหงาย G zone เรื่อยๆนะต้องหงาย G zone จริงๆมันจะหงายไปแบบ3ใบ4ใบเลยคือมันเป็นตัวช่วยเร่ง gen 8ได้ดีพอสมควรเลยนะครับนะแล้วก็เจ้านี่จะบวก 5,000 แล้วก็ van เราก็จะบวกเป็น 20,000 แล้วนะครับจริงๆนับตามครั้งนะถ้านับผิดขออภัยนะครับนะเพราะว่าค่อนข้างจะไอ้นี่พอสมควรนะครับอ่ะจะแช่ไว้อย่างนี้เลยก็ได้ครับเพราะทุกตัวมันตีแรงหมดแล้วนะครับ van ก็โจมตีไปเลย โจมตีไปนะครับผมโจมตีเสร็จโจมตีไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีเทคในส่วนของมันคือ gen break 3นะครับถ้ามันจบการต่อสู้นะครับจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเลือก retire ตัวนี้พลังต่ำที่สุดทิ้ง1ใบด้วยนั่นเองนะครับที่เหลือก็ตีไปครับถ้าได้ trig อะไรก็ว่ากันไปพลังก็ตามเท่าที่เห็นนะครับนะโอเคประมาณนี้ครับแล้วทีนี้จบ turn ครับผมอย่างที่จบการต่อสู้ปุ๊บจั่วก่อนนะครับแล้วก็จบ turn ครับ จบ turn ใน soul เรามีใบเดียว dam เราคว่ำเราหงาย dam 1แล้วก็ soul charge 1ถ้าทำทั้งคู่ก็ได้จั่วคืนอีก1นะครับนะ stride แรกก็ full combo เลยก็จะอยู่ประมาณนี้แต่มันจะค่อนข้างใช้ dam เยอะนิดนึงนะครับ stride ต่อมาครับ stride 2จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างผ่านแล้วแหละวิกไอตัวแชมเปี้ยนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ stride 2นะครับพอลงมาเสร็จปุ๊บนะครับเราอาจจะต้องจำเป็นที่ว่าจะต้องให้ ตัว เราโดน dam อีกสัก dam หนึ่งเพื่อมี5 dam นะครับนะแล้วก็ stride 2เนี่ยจริงๆถามว่าแนะนำเป็นอะไรก็อาจจะต้องแนะนำเป็น ค่อนข้างมินิมอลหน่อยนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ลงจริงๆพวกนี้จะไม่อยู่หน้าตาอยู่กันสลอนอย่างนี้หรอกนะครับพังหมดแน่นอนนะครับนะโดนยิงทิ้งโดนอะไรแน่นอนนะครับนะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แล้วก็ตีนะครับกลับไปนะครับนะเหมือนเดิมถ้ามีตัว boost อะไรแต่ไอ้เมื่อกี้ที่ทำให้ดูอ่ะมันคือจริงๆอ่ะมันไม่ได้ทำได้อย่างนั้นทุก turn นะมันคือท่าใหญ่ถ้าเป็นไปได้นะครับนะถ้าสมมติว่าเป็นไปได้เนี่ยคือท่านั้นก็จะติดได้ง่ายนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ เป็นของใหม่ครับที่เอามาให้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่า เป็นลูกเล่นใหม่ๆครับของ clan มันแล้วก็เอาจริงๆค่อนข้างแรงนะเพราะว่า stride แรกอะเปิดมา GR ไล่โบแล้วก็หงาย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 เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ gen break 8ได้ด้วยนะครับถ้าอยากใช้ gen break 8หรือว่าจะเป็นในส่วนของเซลอสหรืออะไรก็ดีนะครับนะประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับชอบกดไลค์ตามกด subscribe ฝากแฟนเพจเราด้วยนะครับนะ VFT by TRAP Channel ครับก็จะมีอะไรต่างๆให้ได้ดูกันนะครับนะพยายามอยู่นะครับเพราะว่างานเยอะเหลือเกินนะครับโพสอยู่คนเดียวนะครับผมนะแล้วก็ สุดท้ายนี้ฝากช่องนิดนึง อีกช่องหนึ่ง Trap Channel นะครับ ก็มีแฟนเพจเป็น Trap Channel Official นะจ๊ะ ช่องเราเปิดช่อง VFT เนี่ย by Trap Channel เนี่ยสามารถเปิดสมัครสมาชิกแล้วเพียง3.5 บาทเท่านั้น ถือว่าเป็นการ support พวกเรานะครับ ใครอยาก support พวกเราสามารถสมัครสมาชิกกันได้ แล้วก็ฝากร้านนิดนึงครับ Trap Shop ครับ สนใจสินค้าเกี่ยวกับ Vanguard สามารถติดต่อได้ที่เพจ Trap Shop ลิงก์ใน description ข้างล่างเลยวันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของพวกเราครับผม สวัสดีครับ